ในจึง โดนตวาดสนั่นถึงข้างหู ต้องเหลือบดูโดยอัตโนมัติ ก็เห็นในสิ่งที่เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกไม่นึกว่าจะได้เห็น เมื่อนางม้วนผีตายท้องกลม ก้มหัวลงมาถึงในโลงลูกตาถลนอยู่นอกเบ้า จ้องในจึงเป๋ง แสดงความเกรี้ยวกราด ที่เสือกร้องเอะอะให้ทารกผีตกใจร้องไห้โยเย ถึงนาทีนี้ต่อให้อยากได้พลังอาถรรพ์จากผีสางในป่าช้าแค่ไหน หรือต่อให้เอากาวตราช้างทาตัวติดกับโลง ในจึงก็ต้องมีอันเด้งดึงเหมือนมีสปริงดีด ผึงเดียวลอยขึ้นจากโลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ จะเรียกว่าพลังปอดลอยก็น่าจะใช่ ลอยหวือเดียวห่างโลงศพได้ร่วมห้าเมตร แต่ยังเหลือบเห็นมือนางม้วนผีตายท้องกลม ยืดยาวเฟื้อยไล่ตะกุบมาติดๆ
โอ้ยอยู่ไม่ไหวแล้วโว้ยเปิดก่อนดีกว่ากูโอ้ยช่วยด้